เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของผมชื่อว่าเต้เขาเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับแต่ความจริงที่โหดร้ายที่สุดก็คือเขาต้องมาเผชิญหน้ากับมันอย่างจังๆในบ้านเช่าหลังหนึ่ง เต้เป็นฟรีแลนซ์ที่ต้องทำงานจากบ้านการหาบ้านเช่าที่ราคาไม่แพงและมีพื้นที่ทำงาน จึงเป็นเรื่องสำคัญวันหนึ่งเต้ไปเจอบ้านเดี่ยวชั้นเดียว หลังเล็กๆในซอยลึกที่ถึงแม้จะดูเก่า และรกไปหน่อยแต่ทำเลก็ยังถือว่าใช้ได้ ที่สำคัญคือค่าเช่าถูกมากจนน่าตกใจ เจ้าของบ้านบอกแค่ว่า ไม่มีใครอยู่มานานแล้ว เต้คิดว่าตัวเองโชคดีมาก วันที่ย้ายเข้าเต้ต้องทำความสะอาดอย่างหนัก เพราะมีฝุ่นหนาเตอะ สิ่งแรกที่เตะตาเขาคือห้องเก็บของเล็กๆที่อยู่ด้านหลังบ้าน ประตูห้องถูกล็อกด้วยแม่กุญแจเก่าๆสนิมขึ้นจนแทบจะผุ เต้ถามเจ้าของบ้านอีกครั้งว่าทำไมไม่ไขออก เจ้าของบ้านก็แค่ย้ำว่า ผู้เช่าเก่าทิ้งของเอาไว้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน คืนแรกที่นอนบ้านเงียบสงบจนผิดสังเกตแต่ตอนประมาณตีสองกว่าๆเต้ก็สะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงดังมาจากทิศทางของห้องเก็บของ เต้คิดว่าคงเป็นหนูหรืออะไรสักอย่าง พอลุกไปยืนฟังใกล้ๆเสียงนั้นก็เงียบไปทันที แต่กลิ่นอับๆปนกลิ่นธูปเก่าๆที่เคยจางไปแล้วก็โชยเข้ามาแต่จมูก เต้ส่ายหัวแล้วกลับไปนอนคิดว่าคงคิดมากไปเอง หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์เต้เริ่มชินกับบ้านแต่ความแปลกประหลาดกลับเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ทุกคืนเสียงลากเก้าอี้จะดังขึ้นมาในช่วงเวลาเดิมๆคือประมาณตีสองถึงตีสี่ เต้แน่ใจว่ามันดังมาจากในบ้านเพราะพื้นเป็นไม้และเสียงที่ดัง มันก้องไปทั่ว เต้เคยลุกขึ้นมาเดินตามเสียงหลายครั้งแต่ทันทีที่เขาเข้าใกล้เสียงนั้นจะหยุดลง เต้เปิดไฟดูทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่เคยเจออะไรผิดปกติเลย นอกจากเสียงแล้วเต้ยังเริ่มรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เขานั่งทำงานคนเดียว หรือตอนที่กำลังเดินเข้าห้องน้ำเต้จะเห็นเงาดำๆผ่านไปที่มุมสายตาเสมอพอหันไปมองตรงๆเงาก็หายไปทันที มันไม่ใช่ผีที่ปรากฏตัวชัดเจน แต่มันคือความรู้สึกถึงการมีอยู่ของบางสิ่งที่ไม่ต้องการให้เขาอยู่ตรงนั้น ความไม่สบายใจทำให้เต้ตัดสินใจว่า เขาจะต้องรู้ให้ได้ว่าในห้องเก็บของนั้นมีอะไร เต้ไปซื้อที่ตัดเหล็กมาจัดการกับกุญแจเก่าๆนั้นทันที พอประตูถูกเปิดออกกลิ่นเหม็นสาบและกลิ่นธูปเก่าๆก็พุ่งออกมาอย่างรุนแรง จนเต้ต้องถอยหลังไปตั้งหลัก ข้างในห้องมืดทึบมีฝุ่นและหยากไย่เต็มไปหมดแต่ที่มุมห้องมีแท่นบูชาเล็กๆวางอยู่บนพื้นที่สำคัญคือบนแท่นนั้นมีร่องรอยของการทำพิธีอย่างชัดเจนทั้งรอยไหม้จากธูปที่ถูกจุดทีๆรอยคราบสีแดงคล้ำๆที่ดูเหมือนเลือดแห้งและมีกระปุกดินสอพองเก่าๆวางอยู่ เต้หยิบกระปุกนั้นขึ้นมาดูข้างในมีดินสอพองที่ใช้ไม่หมดและมีแผ่นหนังเล็กๆม้วนอยู่ เต้ไม่ได้กล้าคลี่ออกดูแต่ความรู้สึกตอนนั้นบอกเขาว่านี่ไม่ใช่ของเล่นมันคือของที่ใช้ในพิธีไสยศาสตร์แน่นอน เต้ถ่ายรูปทุกอย่างแล้วรีบออกจากห้องนั้นมาทันที เขาโทรหาเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักคนในพื้นที่เก่าๆ ให้ช่วยสืบประวัติบ้านหลังนี้ให้หน่อย ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเพื่อนเต้ก็โทรกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียด เต้แกย้ายออกเถอะนะบ้านหลังนั้นเคยเป็นที่อยู่ของหมอผีที่ชอบทำพิธีไสยศาสตร์มืดคนแถวนี้เรียกเขาว่าตาพุ่ม เขาเป็นคนเล่นของแรงมากชอบเลี้ยงพวกภูตผีปีศาจเล็กๆเอาไว้ใช้งาน เขาอยู่มานานจนกระทั่งจู่ๆก็หายตัวไปเฉยๆทิ้งของพวกนี้ไว้ คนเก่าๆเล่าว่าวิญญาณมันยังวนเวียนอยู่แถวนั้นคอยเฝ้าของพวกนี้อยู่ การที่คนในพื้นที่ยืนยันเรื่องคนเล่นของทำให้เต้ตกใจมาก ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความกลัวที่เกิดขึ้นมันมีที่มาที่ไปไม่ใช่แค่เรื่องที่เขาคิดไปเอง ความน่ากลัวไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตอนกลางคืนอีกต่อไปในช่วงกลางวันขณะที่เต้กำลังทำงานจู่ๆพัดลมเพดานก็หมุนช้าลงผิดปกติทั้งๆที่ไม่ได้ปรับความเร็วและบางครั้งหลอดไฟก็จะกระพริบถี่ๆเหมือนกับว่ามีพลังงานบางอย่างกำลังดูดกลืนไฟฟ้าไป สิ่งที่ทำให้เต้ขนลุกที่สุดคือการจัดวางข้าวของที่เปลี่ยนไป เต้จำได้ว่าเขาจัดวางหนังสือบนชั้นไว้อย่างดีแต่พอหันกลับไปก็เห็นว่า หนังสือเล่มหนึ่ง ถูกเลื่อนออกมาจากแถวเล็กน้อย เหมือนมีใครเอานิ้วมาเขี่ยเต้ลองจัดให้เข้าที่แล้วแอบมองดูจากมุมห้อง แต่ก็ไม่เห็นการเคลื่อนไหวใดๆมันไม่ใช่การเคลื่อนที่ของสิ่งของที่รุนแรงแต่เป็นการตอกย้ำว่ามีใคร อยู่ในบ้านกับเขาตลอดเวลาและกำลังเริ่มเล่นกับเขา ความหลอนเริ่มเปลี่ยนรูปแบบไปอย่างน่ากลัวคืนหนึ่ง เต้นตื่นขึ้นมาด้วยกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพมันรุนแรงจนแสบจมูกกลิ่นนี้วงเวียนอยู่ในบ้านพักหนึ่งแล้วก็หายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นานเสียงที่เขาได้ยินก็ไม่ใช่แค่เสียงลากเก้าอี้อีกต่อไป เต้เริ่มได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆเหมือนเสียงผู้หญิง กำลังร้องไห้อยู่ในความมืดเสียงนั้น จะดังขึ้นมาพร้อมกับเสียงลากเก้าอี้มันฟังดูเศร้าและทรมานมาก เต้สันนิษฐานว่าตาพุ่ม อาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวหรือของที่เขาเล่นอาจจะมีวิญญาณของผู้ที่ถูกทำของใส่ติดอยู่ด้วยการรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่มาพร้อมกับความน่ากลัวทำให้เต้แทบจะประสาทเสีย เขาต้องใช้หูฟังเปิดเพลงเสียงดังๆนอนถึงจะหลับลงได้ เช้าวันหนึ่งเต้ตัดสินใจว่า เขาจะต้องใช้เวลาในวันหยุดนี้ ทำความสะอาดบ้านทั้งหมดอีกครั้งเพื่อหาทางออกหรือหาหลักฐานอะไรเพิ่มเติม ขณะที่เขากำลังกวาดพื้นอยู่ในห้องนั่งเล่นเต้สังเกต เห็นรอยเท้าเปล่าเล็กๆปรากฏอยู่บนพื้นไม้ที่เต็มไปด้วยฝุ่นรอยเท้านั้นเป็นรอยเท้าของเด็กเล็ก เต้ไม่เคยพาเด็กที่ไหนมาที่บ้านหลังนี้เลย รอยเท้านั้นเดินไปหยุดอยู่หน้าประตูห้องเก็บของที่เขาเพิ่งทำลายกุญแจไปเมื่อไม่นาน สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือตรงบริเวณหน้าประตูห้องนอนของเขามีรอยไหม้สีดำ เป็นวงกลมเล็กๆอยู่บนพื้นไม้เหมือนมีใครเคยจุดอะไรบางอย่างแล้ววางทิ้งไว้ เต้เริ่มคิดว่าสิ่งที่อยู่ในห้องเก็บของนั้น อาจจะกำลังออกมาหาเขาและมันกำลังทำพิธีบางอย่างที่หน้าห้องของเขา ในที่สุดก็มาถึงจุดที่หนักที่สุด คืนนั้นเต้ตัดสินใจนอนบนเตียงตามปกติแต่เปิดไฟหัวเตียงดวงเล็กๆเอาไว้ ประมาณตีสี่กว่าๆเต้รู้สึกเหมือนมีน้ำหนักกดลงที่ปลายเตียงผ้าห่มที่คลุมเท้าอยู่ถูกดึงออกไปอย่างช้าๆเต้ลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆและสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจเขาแทบวาย ที่ปลายเตียงของเขามีร่างเงาดำมืดยืนอยู่มันสูงใหญ่กว่าเงาที่เขาเคยเห็นและคราวนี้มันไม่ได้นิ่งเฉยร่างนั้นโน้มตัวลงมาหาเขาช้าๆเต้สัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่เป่ารดใบหน้าเขาแต่ไม่มีเสียงใดๆออกมา เต้พยายามจะกรีดร้องแต่เสียงของเขากลับติดอยู่ในลำคอเขาทำได้แค่จ้องมองร่างนั้น ที่กำลังจะถึงตัวเขาอยู่ ความกลัวมันหนักอึ้งเหมือนถูกบีบอัดจนกระทั่ง ไก่เริ่มขันจากบ้านข้างๆทันทีที่เสียงไก่ขันดังขึ้นร่างเงาที่อยู่ตรงหน้าเขาก็สลายหายไปในอากาศเหมือนละลายเป็นควัน เต้รู้ทันทีว่าเขาอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว เขาแทบจะเก็บของทันทีแต่ก่อน จะไปเต้ตัดสินใจปรึกษาเพื่อนที่รู้จักพระอาจารย์ที่พอจะมีความรู้เรื่องไสยศาสตร์ พระอาจารย์ไม่ได้มาที่บ้านแต่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ให้คำแนะนำผ่านโทรศัพท์น้ำเสียงของท่านหนักแน่น โยมสิ่งที่โยมเจอไม่ใช่ผีเร่ร่อนธรรมดาแต่มันคือพลังงานของไสยศาสตร์ที่ถูกสะสมไว้ในบ้านหลังนั้นของที่อดีตผู้เช่าเคยใช้และทิ้งไว้ มันมีแรงดึงดูดวิญญาณที่ถูกกระทำหรือวิญญาณที่ถูกกักขังเอาไว้วิญญาณเหล่านั้นยังคงเฝ้าของเหล่านั้นอยู่และตอนนี้มันกำลังสื่อสารกับโยมอย่างรุนแรงถ้าโยมยังอยู่ต่ออาจจะถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเหล่านั้นได้ สิ่งที่ต้องทำคือหนีออกมาให้เร็วที่สุด คำพูดของพระอาจารย์ยืนยันความกลัวของเต้ทุกอย่างนี่ไม่ใช่เรื่องของผีที่มีพลังวิเศษอะไรแต่มันคือเรื่องของพลังงานมืดที่มนุษย์คนหนึ่งสร้างทิ้งไว้ เต้ไม่รอช้าอีกต่อไปเขาโทรหาเจ้าของบ้านและบอกว่าจะย้ายออกทันที โดยไม่สนเรื่องเงินค่าเช่าที่จ่ายไปแล้วเขายอมทิ้งของบางส่วนที่จำเป็นไม่มากนัก ก่อนออกจากบ้านเต้ตัดสินใจทำตามสัญชาตญาณสุดท้ายเขาไปขอมนต์จากวัดมาสาด ไปที่ห้องเก็บของและจุดธูปขอขมาทุกสิ่ง ที่อยู่ตรงนั้นแล้วเผาแผ่นหนังและเศษของเก่าๆที่พอจะหาเจอทิ้งทั้งหมด เต้รีบขับรถออกจากบ้านหลังนั้นไปในเช้าวันนั้น โดยที่ไม่ได้หันกลับไปมองอีกเลย หลังจากนั้นเต้ไปพักอยู่กับเพื่อนและใช้เวลาพักฟื้นจิตใจอยู่หลายเดือนเพื่อนของเต้ที่อยู่ในพื้นที่เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนั้นถูกปล่อยเช่าอีกหลายครั้งแต่ไม่มีใครอยู่ได้เกินหนึ่งเดือนเลย คนที่มาอยู่ก็เจอเหตุการณ์แปลกๆคล้ายๆกับที่เต้เคยเจอ บ้างก็บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนลากอะไรหนักๆบนพื้นไม้ บ้างก็ว่าเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงประตูห้องเก็บของ บ้านเช่าหลังนั้นจึงกลายเป็นบ้านที่ไม่มีใครกล้าเช่าต่อแม้แต่เจ้าของบ้านเองก็เลือก ที่จะปิดตายมันไว้ปล่อยให้มันยืนต้นอยู่ในความมืดมิดกลายเป็นหลุมพลังงานมืดที่สะสมความหวาดกลัวของผู้ที่เคยเข้าไปอยู่ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เต้ต้องแลกมาด้วยเกือบจะหมดสติสัมปชัญญะเพื่อให้ได้รู้ว่า บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างทิ้งเอาไว้ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนต่อไป กับช่องผีสั่งให้เล่า เรื่องเล่าสยองขวัญที่จะทำให้คุณ ไม่กล้านอนคนเดียวในคืนนี้